สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรีวิวต่อผมสวยๆนะคะ เคสนี้ต้องขอบคุณน้องออยนะคะ ที่มาใช้บริการทางร้านนะคะ น้องออยเลือกใช้เทคนิคเคราตินสดปมเล็กเนียนสวยเบาสบายเลยค่ะ เรามารับชมเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลังต่อน้องออยเลือกม้วนผมลอนไฟฟ้านะคะ สวยเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สอบถามโทรมาจองคิวก่อนได้เลยนะคะสำหรับใครที่กังวลว่าต่อผมไปแล้วจะสามารถรวบได้ไหมน่าจะเห็นปมหรือเปล่า เรามีให้รับชมกันเลยนะคะสำหรับที่ใครกังวลเรื่องนี้นะคะ เราไปรับชมกันเลยนะคะว่ารวบแล้วจะเห็นปมหรือเปล่า พี่นกจะรวบให้ดูเลยนะคะ สามารถรวบสูงได้เลยค่ะ ปมเล็กไม่ล้างหัวแล้วก็ไม่เห็นปมเลยนะคะ รวบสูงรวบต่ำได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ หน้าร้านพี่นกตั้งอยู่ที่ห้างแกรนพลาซ่าชั้น1นะคะ ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงวานเลยค่ะ เดี๋ยวรบกวนฝากติดตามเพจด้วยนะคะ เพจร้านต่อผมพี่นกค่ะ บ๊ายบายค่ะน้องๆ สวัสดีค่ะ